ครับ คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอของมือถือ vivo y หนึ่ง เจ็ด กันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อาการจอแตกมานะครับ เนี่ยอาการแบบนี้เลย จอข้างนอกนี่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ แต่แตกข้างในนะครับ อ่า แต่ว่าจอเนี่ยมันเป็นจอชุดนะ ดังนั้นการเปลี่ยนจอคือต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ขั้นแรกก็เอาถาดซิมออกก่อนนะครับ เอาถาดซิมออก รุ่นนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ดังนั้นจะง่ายหน่อย อ่า ก็เอาเล็บนะครับ จิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมเลย แล้วเลาะแบบนี้ครับ อ่า หลังจากเลาะเสร็จ เราจะเห็นว่าสังเกตที่ฝาหลังนะ มันจะมีตัวทองเหลืองใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ถ้าถอดฝาหลังออกนี่ เครื่องนี้จะสัญญาณอ่อนทันทีนะ นะครับ จะเห็นว่ามือถือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ อยู่บริเวณฝาหลังจะมีตัวแผงรับสัญญาณด้วยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เอาตัวแผ่นครอบแผงวงจรออกนะครับ เพราะว่าเราจะทำการทดสอบจอใหม่ก่อน เวลาสั่งจอมานี่จะต้องทำการทดสอบนะครับ เพราะว่าจอนี่จะมีประกันเทสนะ อ่า ถ้าเราติดกาวหรือลงกาวแล้วเนี่ยประกันจะหายทันทีนะครับ ดังนั้นนี่ต้องทำการทดสอบจอก่อน ท่านไหนที่สั่งจอจากพวก Lazada หรือ Shopee เนี่ย เวลาที่ท่านทดสอบนี่ เวลาแกะกล่องนี่ แนะนำให้ท่านทำการบันทึกวิดีโอไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นหลักฐานนะ นะครับ เพราะว่ามีบางท่านนะครับที่ไอ้ถามในคอมเมนต์บอกว่า พี่ผมสั่งจอมาแล้วเวลาทดสอบแล้วจอมันเสียนี่ ผมส่งเคลมแล้วเขาบอกว่าผมทำแตกเองเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตัวนี้ เพราะว่าอะไรบางทีนี่ขนส่งเวลาเขาอ่าจัดส่งสินค้านี่เขาไม่ได้ไม่ได้ระวังนะนะครับ ซึ่งจอเนี่ยมันเป็นกระจกใช่ไหมนะครับ บางทีมันกระแทกอย่างแรงเนี่ยก็ทำให้จอแตกได้นะครับ ดังนั้นต้องทำการทดสอบก่อน บันทึกวิดีโอไว้นะครับ เพื่อเป็นหลักฐาน ว่าเราสั่งมาเนี่ยจอมันมีลักษณะแบบนี้นะ อ่านะครับ แต่จอที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นจอที่สั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ อ่า จะผ่าน คิว ซี แล้วนะครับ โอเค ก็เอาออกมาทดสอบดูนะครับ ถึงแม้เขาจะ คิว ซี มาแล้วนะครับ เราก็ต้องทดสอบอีกรอบนะ นะครับ ไม่งั้นนี่ถ้าจอมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบเหมือนเดิม โอเคครับ อ่ะ ทีนี้วิธีการทดสอบก็เอาแพรจอใส่บริเวณช็อกเก็ตของแผงวงจรเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ เช็คสายแบตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องทดสอบเลย ทีนี้เวลาทดสอบจอเนี่ยก็ทดสอบนะครับ ดูเกี่ยวกับพวกสีของจอนะ ว่าสีของจอเนี่ยโอเคไหมนะครับ สีสันสดใสไหม แล้วก็การทัชสกรีนหรือการสัมผัสเนี่ย สัมผัสได้ดีปกติไหมนะครับ ถ้าเราทดสอบแล้วปรากฏว่าบางทีนี่สีขึ้นแต่การทัชสกรีนไม่ดี อ่า ทัชสกรีนไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องส่งเปลี่ยนนะ หรือส่งเคลมนะครับ อย่าไปฝืนใส่นะครับ ถ้าติดกาวลงไปนี่ประกันหายทันทีนะ นะครับ อันนี้ก็แนะนำกันนะ สำหรับท่านไหนที่ชอบสั่งอะไรถูกๆนะ ที่สั่งพวกตามแอป Lazada หรือ Shopee นะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็จะสั่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสั่ง ผ่านตัวแทนจำหน่ายนี่ ถ้าไม่ใช่ช่างก็จะไม่รู้จักกัน นะครับ โอเค หลังจากเราทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเอาจอเก่าออกทีนี้ นะครับ เอาจอเก่าออก นะก็ใช้อุปกรณ์งัด ตัวนี้ผมใช้คัตเตอร์นะครับ เป็นตัวช่วยในการงัดเลย มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ จะเปลี่ยนง่ายนะ เหมือนกับที่ผมมาทำตรงนี้ครับ จะจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงยากตรงฝาหลังบางบางรุ่นเนี่ยเป็นฝาหลังสองชั้นนะครับ แต่ว่าจอที่ทำมานี่ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ยกเว้นมือถือ Samsung นะ เช่น Samsung เอ สิบ เอส อย่างเงี้ยนะครับ ตัวสายแพรนี่มันจะอยู่ใต้แบตนะครับ แล้วก็แบตของมือถือ Samsung เนี่ยมันดึงออกไม่ได้นะ ถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนจอนี่จำเป็นต้องงัดแบตขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยแบตอาจจะบวมได้ด้วยนะครับ ดังนั้นในการทำนี่ เหมือนอีกอันนึงก็คือพวกมือถือ Huawei นะนะครับ มีสองยี่ห้อนี่แหละ นะครับ บางทีเปลี่ยนจอนี่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตด้วย นะครับ Samsung กับ Huawei นี่นะครับ ถ้าเอาไปเปลี่ยนที่ศูนย์บางทีเขาจัด แพ็คนะครับ แพ็คคู่ก็คือถ้าเปลี่ยนจอต้องเปลี่ยนแบตด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เวลาเปลี่ยนจอนี่มันจะมีตัวกรองลำโพงนะนะครับ เราต้องย้ายมาใส่นะครับ นี่เช่นตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่นเห็นไหม เป็นแผ่นสติกเกอร์ดำๆนะครับ ติดทับตัวนี้ นะครับ หรือบางทีก็อาจจะเป็นตัวลักษณะเป็นกอง เป็นตัวกรองที่เป็นลักษณะเป็นแผ่นเหล็กอะนะครับ อ่า มันแล้วแต่รุ่นนะนะครับ แล้วแต่รุ่น แต่ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นลักษณะ ตัวกรองแบบแผ่นเหล็ก หรืออาจจะเป็น แบบเนี้ยนะครับ แล้วแต่รุ่น มันแล้วแต่การออกแบบของจอ นะครับ เหมือนกับพวกจอหยดน้ำเนี่ยก็จะเป็นอันเล็กๆนะนะครับ ถ้าไม่ใส่ลงไปเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันมันโหว่ไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะทำการเตรียมตัว body นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะใส่กาวสองหน้าลงไปด้วยนะ เพื่อช่วยในการดึงจอนะครับ เวลาเราวางกาวลงไป นะครับ จะได้ดึงจอไว้นะครับ กาวสองหน้าก็เป็นกาวสองหน้ารุ่นบางสุดนะครับ อ่า ก็เช็คทำความสะอาด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการลงกาวที่ขอบด้วยนะครับ โอเค กาวตัวนี้จะใช้กาวใสนะครับ จะใช้กาวใส นะครับ กาวใสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ บี เจ็ดพัน นะครับ ปกตินี่ถ้าจะให้ จอแน่นดีสุดๆเนี่ยต้องใช้กาวดำนะ แต่ตัวนี้ผมใช้กาวสองหน้าดึงช่วยนะครับ แล้วก็จะลงกาวดำบริเวณขอบช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกาวกาวสีอ่าจอสีขาวใช่ไหม ถ้าเราเอากาวสีดำมาใส่เนี่ย มันจะทำให้จอไม่สวยนะครับ ขอบจอไม่สวย แต่ลักษณะของกาวสีขาวแบบนี้มันจะสู้กาวดำไม่ได้นะครับ ความแน่นนะ นะครับ กาวพวกนี้ต้องเป็นกาวยางนะครับ ไม่สามารถเอากาวตราช้างมาใส่ได้นะ กาวตราช้างนี่มันเป็นกาวร้อนนะครับ วางกาวลงไปแล้วติดเนี่ย จอเสียทันทีนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าเราจะซ่อมเองเราต้องมีกาวแบบนี้ด้วยนะครับ พิมพ์ค้นหาใน Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะครับ พวกกาวพวกนี้ พิมพ์คำว่า บี เจ็ดพัน หรือ ที เจ็ดพัน นะครับ กาวใสก็จะเป็น บี เจ็ดพัน เนี่ยนะครับ ส่วนกาวดำก็จะเป็น ที เจ็ดพัน นะครับ ตัว T อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ เนี่ยครับ กาวดำ ตัวนี้ผมจะวางกาวดำช่วยนะครับ ก็วางขอบด้านในหน่อย อ่า เพื่อมันจะได้ช่วยดึงจอนะครับ ให้มันแน่นขึ้น ถ้าวางกาวไม่ดีนี่ใช้ไปนี่เจ้าของเครื่องใช้ไปนี่ทำหล่นนี่จอหลุดออกก็มีนะครับ ถ้าวางกาวไม่ดีนะ นะครับ หลายคนเอามาให้ดูนะครับ ก็คือหลังจากไปเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่อื่นมาเอามาให้ดูพี่ช่วยลงกาวให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวแผ่นตัวนี้นะครับ จะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ จะสังเกตว่าตอนที่ผมงัดจอเก่าออกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาออกนะ ถ้าจะเอาออกก็ได้หรือไม่เอาออกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา เพราะว่ามันแค่แผ่นรองเฉยๆนะครับ ไม่มีผลกับจอ อ่า ตัวนี้กาวสองหน้านะครับ เดี๋ยวลอกแผ่นตัวนี้ออกก่อน โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับ ทีนี้ เวลาใส่นี่ก็ อ่า เช็คเกี่ยวกับ ขอบของจอนะครับ ระวังนะครับ ตอนที่เรากดเนี่ย ระวังจอแตกนะ นะครับ หลายคนเวลากดแบบเนี้ยนะครับ เวลากดลงนี่ต้องค่อยๆนะครับ ระวังใช้มือให้นุ่มที่สุดนะครับ อ่า ใช้มือให้นุ่มที่สุด จัดตำแหน่งของจอนะครับ ให้มันลงกับขอบนะ ไม่งั้นจอจะไม่ไม่สนิทนะครับ จอจะไม่สวย โอเค หลังจากเราจัดตำแหน่งอะไรได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาหนังยางมารัดทิ้งไว้ครับทีนี้ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับ เอาหนังยางมารัดไปแบบนี้ รัดทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ หรือสักยี่สิบนาทีนะ หรืออาจจะยิ่งนานยิ่งดีนะ นะครับ ถ้ามีเวลานะ ถ้าเราทำเองนะครับ อ่า ยางนี่ที่จะรัดนี่ยืดก่อนนะครับ ยืดให้มันให้มันอ่อนตัวก่อน อ่า โอเค คลิปนี้ถือว่าแนะนำละเอียดเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลย นะครับ ท่านไหนที่จะเปลี่ยนเองเนี่ยก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ ไม่ยากนะ โอเค ตัวนี้เป็นสายแพรจอนะครับ ก็ใส่ช็อคเก็ตเข้าไป เสร็จเรียบร้อยก็รีดแบบนี้ครับ อ่า จากนั้นก็ใส่แบตครับทีนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาหนังยางรัดตรงกลางอีกนะครับ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จเนาะนะครับ เดี๋ยวตอนที่มันกาวแห้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันทีนี้ โอเค เดี๋ยวขอเอาหนังยางรัดตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็รัดทิ้งไว้แบบนี้เลย ลองเปิดทดสอบดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จเรียบร้อยจอเบิร์นนะ นะครับ บางท่านมีนะครับ มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับ บอกว่าพี่ ตอนที่ผมลองจอนี่จอสวยเลย แต่พอประกอบเสร็จปุ๊บนะครับ จอเป็นเส้นเกิดจากอะไร จอเป็นเส้นนี่มันเกิดจากจอเบิร์นตอนที่เราประกอบนั่นนะครับ อ่า เราอาจจะทำแรงจนเกินไปนะครับ หรือมันอาจจะมีอะไรที่ไปดันจอทำให้จอมันเสียนะ นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ แล้วก็เช็คสายแพรจอด้วยว่าเราใส่สนิทไหม โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้สักสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ อ่า ตอนนี้ผ่านไปนะครับ ตอนนี้ผมตัดคลิปมานะ ต่อไปเราจะมาดูการประกอบครับทีนี้ ตอนนี้กาวก็แห้งเรียบร้อยนะครับ เอาหนังยางออกนะครับ จากนั้นก็ทำการประกอบฝาหลังคืน ตัวครอบตัวนี้เวลาใส่ต้องเช็คดีๆนะครับ ว่าเราใส่ ตรงจุดไหมนะครับ อ่า มันเข้าล็อกไหมนะครับ พวกกล้องพวกอะไรลงล็อกไหมดีๆ ต้องดูดีๆนะครับ อ่า เนี่ยมันมีเศษอะไรติดไหมอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะประกอบแล้วนะครับ ก็ขันน็อตใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ พอดีเครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมานะครับ ที่ผมดูเนี่ยนะ จะเห็นว่า น็อตนี่บางตัวหายไปนะ ที่ดูนี่ไม่ครบนะครับ อ่าหลังจากเราขันน็อตอัดคืนครบทุกตัวเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ฝาหลังคืนครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้เปลี่ยนง่ายอยู่ นะครับท่านไหนที่ใช้มือถือรุ่นนี้อยากดูเป็นแนวทางก็ ทำตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาสั่งอะไรนี่พยายามอย่าเอาตัวที่มันถูกจนเกินไปนะ นะครับ หลายคนชอบของถูกนะ ของถูกไม่ดีนะครับ ของดีไม่ถูกจำไว้แค่นี้ นะครับ เวลาจะสั่งถ้าท่านสั่งจากพวก Shopee หรือ Lazada เนี่ย พยายามดูคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่อยู่ใต้ ที่เราจะสั่งอะว่ามันโอเคไหมนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำความสะอาดเก็บกาว นะครับ เอาแอลกอฮอล์ที่เป็นลักษณะเป็นเป็นน้ำนะครับ ใส่ผ้าแล้วก็เช็ดทำความสะอาด นะครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ